รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับผมหมอมีนตีสิบนะครับวันนี้มาพบกับรายการหมอมีนออนทีวี ครับมาเจอกับหมอมีนตีสิบอีกครั้งนะครับในรายการของหมอมีนออนทีวีนะครับในสำหรับในเทปนี้นะครับก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขที่ส่งเสริมในเรื่องของตัวบารมีนะครับหรือว่าเรื่องความเป็นมงคลในด้านต่างๆทั้งเรื่องของการงานแล้วก็การเงินความรักนะครับที่สำคัญนะครับการเลือกเบอร์นั้นสำคัญมากว่าจะเลือกกับคุณนั้นอย่างไรนะครับวันนี้นะครับมีเคล็ดลับนะครับ มาคุยกันนะครับว่าหลักการเลือกเบอร์นั้นนะครับเลือกอย่างแรกนะครับก็ต้องเป็นเรื่องของตัวเลขอรินะครับพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะครับคราวที่แล้วแนะนำไปเรื่องของตัว13นะครับ13นั้นจะเป็นเลขของตัวผ่าตัดนะครับเป็นเรื่องของการที่เป็นเรื่องอุบัติเหตุเป็นเรื่องอะไรต่างๆนะครับก็ไม่ควรมีนะครับแต่หมอมีนก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับว่าคุณนั้นไม่มีไม่ได้มันขึ้นอยู่กับหลากหลายอย่างว่าดวงคุณโอเคหรือเปล่าและ2นะครับคือเรื่องของตัวอาชีพนั้นนะครับคุณสามารถใช้ได้ไหม13เป็นหมอผ่าตัดนะครับเป็นหมอศัลยกรรมนะครับใช้ตรงนั้นก็ค่อนข้างดีแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่า13อยู่ตำแหน่งไหนไม่ใช่ว่าคุณเป็นหมอผ่าตัดบอกเอ๊ะผมใช้13ได้นะครับผมวางตรงไหนก็ได้อันนั้นหมอมีไม่ได้พูดนะครับเพราะว่าในเรื่องของตัวอรินั้นก็ต้องมีเรื่องของตัวตำแหน่งด้วยนะครับอริต่อไปนะครับที่คนนะครับชอบใช้นะครับก็คือ โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับทั้งที่มันเป็นเลขที่ไม่ถูกกันนะครับก็คือเป็นเลข27ครับ2นะครับเป็นดาวจันทร์นะครับส่วน7นะครับเป็นดาวเนปจูนนะครับในเรื่องของตัวเลขนั้น2ตัวนี้เป็นอริกันอย่างแรงนะครับไม่ควรใช้นะครับแต่ในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะครับยังไม่เท่าไหร่แต่ในเรื่องของตัวทะเบียนรถนะครับคุณใช้2727นะครับ2772นะครับ27 72 27อะไรก็ตามนะครับอย่าลืมนะครับว่าเลข7นั้นเป็นดาวเนปจูนเป็นเลขซ่อมนะครับเลขใช้กับอย่างอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคุณใช้กับเลขตัวทะเบียนรถนะครับมันจะเน้นเรื่องของการซ่อมครับแต่27นะครับใช้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าไปวางตำแหน่งไม่ดีนะครับเงินต่างๆนะครับมีการเข้ามานะครับแล้วก็มีการใช้ออกในการซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับที่สำคัญไม่ควรจะมีนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งนะครับตำแหน่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับหมอดูนะครับหรือว่ามาถามหมอมีนก็ได้ว่าวางตำแหน่งไหนเนี่ยถึงจะโอเคนะครับบางคนนั้นสามารถใช้27ได้ครับโดยเฉพาะเคสของคนที่เป็นตำรวจนะครับ2727นั้นนะครับก็สามารถจะใช้ได้นะครับอันนี้เป็นข้อยกเว้นนะครับแต่ก็ต้องมองดูว่าอย่าง2727นะครับหรือว่า2772นะครับหรือว่า7227นะครับตรงไหนจะเหมาะสมนะครับก็มีการวิเคราะห์ด้วยนะครับตำรวจที่เคยมาออกทางเบอร์มือถือกันในเรื่องทะเบียนรถกับมีนนะครับก็ต้องดูนะครับว่าเขาทำงานนะครับหน่วยไหนลักษณะของการงานยังไงนะครับถึงจะบอกว่า2กับ7นั้นอาจจะเหมาะกันในเรื่องของตัวตำรวจนะครับแต่หมอตำรวจบางคนนั้นก็อาจจะดู ในส่วนของการจับผู้ร้ายบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของตัว ประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้นั้นก็ต้องมีการวิเคราะห์ต่อว่าเบอร์ไหนจะเหมาะสมกับเขาครับ อีกเลขหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับคนที่ชอบใช้เหมือนกันนะครับก็คือ เลขของ3434นะครับ34นะครับคือ3เนี่ยเป็นดาวพฤหัสนะครับ4เนี่ยเป็นดาวยูเรนัสนะครับทางเลขศาสตร์สากลนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่าคนเนี่ยใช้แต่เลขมันไม่ถูกกันนะครับทีนี้มันต้องดูว่าไปอยู่ตำแหน่งไหนนะครับตำแหน่งงานกับตำแหน่งเงินปุ๊บนะคุณก็เก็บเงินไม่อยู่นะครับถามว่า34นี่คุณควรใช้ไหมก็ในบางอาชีพนั้นอาจจะใช้ได้แต่ก็ผมมองว่าในภาพรวมก็ไม่ควรใช้ นะครับพยายามจะเลี่ยงตัวตรงนี้ให้ไปได้แต่ว่าตำแหน่งก็แล้วแต่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งไหนวางออกมาดีนะครับมันก็โอเคตำแหน่งไหนวางที่ไม่เสียมากนะครับมันก็ยังใช้ได้อยู่แต่ถ้ามาวางตำแหน่งที่เป็นหลักนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณเสียค่อนข้างจะมากครับนะครับโทรศัพท์เนี่ยจำเป็นนะครับอย่างที่บอกนะครับคุณใช้โทรศัพท์นะครับมือถือไม่ว่าจะคุณจะเล่นไลน์นะครับหรือว่าคุณมีการที่ใช้ติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะในเรื่องของตัวการงานนะครับหากตัวเลขนะครับที่เป็นเลขอรินะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่มันสำคัญเกี่ยวกับด้านของการงานโดยเฉพาะเรื่องทีมเวิร์กเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวคุณกับตัวเจ้านายนะครับหรือว่าตัวคุณกับตัวลูกน้องนะครับตรงนี้ไม่ดีปุ๊บนะครับมันจะเสียในเรื่องของตัวบารมีทันทีนะครับคุยกับลูกน้องก็ไม่รู้เรื่องลูกน้องก็ไม่มีความเกรงใจคุยกับเจ้านายนะครับเจ้านายก็ไม่มีความเชื่อถือ นะครับถ้ามีการเสริมนะครับในเรื่องบารมีนะครับในเรื่องของตัวโทรศัพท์ที่ดีนะครับผมรับรองนะครับว่าการงานการเงินแม้กระทั่งความรักนะครับรับรองว่าค่อนข้างรุ่งครับสำหรับเทปหน้านะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเลขอะไรบ้างที่ไม่ควรจะมีเบอร์โทรศัพท์และจะทำให้ความรักเสียหรือว่าเราจะเสริมดวงนะครับในเรื่องของตัวความรักให้ดีในเรื่องเบอร์โทรศัพท์ยังไงครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับหมอมีนครับแต่ถ้าไม่อยากจะให้มีการพลาดนะครับเรื่องราวดีๆจากรายการหมอมีออนทีวีนะครับแนะนำนะครับว่าให้มีการ subscribe นะครับตามข้างล่างนี้นะครับและทุกครั้งนะครับที่มีการที่คุณอยากจะมาตรวจดวงชะตานะครับมีการโชว์เลยครับว่าคุณมาจากรายการหมอมีนออนทีวีนะครับมาทาง YouTube นะครับ ผมจะมีพระพิฆเนศเรียกทรัพย์นะครับตรงนี้นะครับจากหมอมีนตีสิบนะครับให้คุณนะครับมีการบูชานะครับแล้วก็จะทำให้คุณนั้นก้าวหน้าทางหน้าที่การงานนะครับแล้วก็เรียกทรัพย์มาหาตัวคุณได้ค่อนข้างดีสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ